ฮัลโหล สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องแม่ปูด้วยจ้า เดี๋ยวคลิปนี้แม่ปูสิพามาดูนะ บ้านที่เรามาพักกัน จะมาพักกันประมาณสามคืน นี่ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในนะคะ บ้านเลขที่สิบเจ็ด ห้ามสูบบุหรี่นะคะ เปิดประตูเข้าไปพี่น้อง ประมาณยี่สิบห้าตารางเมตรนี่แหละจ้ะ เปิดประตูเข้ามา ซ้ายมือเลยก็จะเป็นซิงค์น้ำเอาไว้ดื่มได้ล้างถ้วยล้างจานแล้วก็มีเครื่อง ล้างจานตรงนี้ อันนี้ก็ถังขยะจะอยู่ใต้อ่างล้างมือตลอดเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเครื่องทำกาแฟมีกาต้มน้ำร้อนแล้วก็มีตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นยังไม่ได้ซื้ออย่างเลยพี่น้อง เอาเนื้อแหกมาทอด ฝั่งนี้ก็จะทำอาหาร คอมฟัวเรียกว่าอะไรอะเตาค่ะเตา แล้วก็จะมีเตาอบ มีช้อนชามถ้วย แก้วข้างบนแม่ปูเอาหมูเขาน้อยมานำ เอาข้าวมาด้วย ตอนนี้ว่าจะต้มมาม่าหิว ประมาณสี่ห้าโมงนี่ เดินมาตรงนี้ก็จะเป็นห้องกินข้าวนะคะสำหรับห้าที่จ้ะบ้านหลังนี้นะตอนนี้นะกระต๊อบอันนี้ อันนี้ก็นอนได้เป็นโซฟาเนาะแล้วข้างนอกเขาก็จะมีให้นั่ง รับลม แล้วก็มีเตาย่างให้ด้วย ถ้าเกิดจะย่างฮอทดงฮอทดอกอะไรเนาะ นี่ก็มาตรงนี้ ซ้ายมือนี่ก็จะเป็นห้องน้ำอาบน้ำ แล้วก็จะเป็นห้องแนวห้องนอน สองเตียง มีตู้เสื้อผ้าให้ ทั้งหมดสำหรับคนห้าที่เนาะข้างบน ข้างบนกับน้องเบลล่า เพิ่นมักอยู่แล้ว <laughs> อิซาเบลล่าแกดู Hvis du ikke med, så skal du væk. Eller så siger du สวัสดีค่ะ fordi jeg skal lave video. นี่ก็ขึ้นมานะคะ อันนี้น้องเบลล่าเขาก็จะอยู่ น้องเบลล่าชอบมากชอบมากเลยที่เป็นแบบเนี้ยเฮมส์เขาเรียกว่าอะไรนะห้องใต้หลังคาอย่างเงี้ยเบลล่าสวัสดีค่ะหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ
เออขอบคุณนะคะ นี่อันนี้เป็นถองเตียงนะคะ เป็นสองเตียง แล้วก็มีหน้าต่างข้างบนโฮเบลล่าที่แค่ดูกอดแฮสแกดูสกบ้าฮิวอ่ะ
Ja, det er ikke det, jeg mente.
ฮะฮิวได้นี่เอาสโอบหนึ่ง
Ja, jeg mente loftet.
ดึงลงมามันก็จะเปิด
Der kan man, kan man, kan man det?
เอ้า du skal ikke, nej, du skal ikke være der, skal. Det er farligt, du skal herop. Herop.
Nej, det gider jeg ikke. Jeg er bange.
Åh, det sitter fast. มันแน่นเกิน ให้เปิดประตูตรงนั้น หน้าต่างตรงนี้
Den er allerede åben.
โอเคซะแม่ลงไปละ
Mhm.
นี่ละจ้ารีวิว ที่เรามาพักกันนะคะ รีวิวที่เรามาพักกันนะ เราจะมาอยู่กันประมาณสามคืน คืนละพันผู้ได้นี่พี่น้องพันโคนผู้ได้ เนาะ ไปละ คลิปนี้ เฮ็ดคลิปปันพี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ